ถือเป็นข่าวที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเหตุการณ์หลังจากที่ชาวกัมพูชาได้มีการออกมาประกาศ การเป็นเจ้าของวัฒนธรรมต่างๆของไทย โดยมีการอ้างอิงจากภาพแกะสลักบนกำแพงหิน ซึ่งข่าวคราวที่เรารับทราบกันบนโลกออนไลน์ ทางกัมพูชามักจะอ้างอิงความเป็น original โดยมีการบอกว่าคนไทยขโมยวัฒนธรรมของพวกเขาไป 1 คำก็โจร 2 คำก็ขโมย 3 คำก็พวกทรยศ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าแผนการต่างๆของทางกัมพูชาที่ได้มีการเตรียมการในการเคลมวัฒนธรรมในครั้งนี้ อาจจะไม่ work หรือดูผิดแผนอย่างไรก็ไม่ทราบได้นะครับ ซึ่งทางกัมพูชาคาดว่าแผนที่พวกเขาได้วางไว้จะดำเนินการไปอย่างง่ายดายแต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นจะได้รับแรงต้านอย่างมากมายจากชาวไทยอย่างคาดไม่ถึง และนอกเหนือจากแรงต้านเหล่านั้นนะครับ ชาวกัมพูชายังได้ถูกกลบด้วยหลักฐานใหม่ๆจากชาวไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งแทบจะทำให้ชาวเน็ตกัมพูชาพูดไม่ออกเลยทีเดียว และแถมจะได้เพิ่มความไม่มั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งท่าทีล่าสุดของทางกัมพูชานะครับ จากที่เคยประกาศตัวเองว่าเป็นเจ้าของวัฒนธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือว่าสงกรานต์ก็ตาม ล่าสุดได้มีการเปลี่ยนท่าทีมาขอเป็นวัฒนธรรมร่วมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยสื่อต่างๆของกัมพูชาหลายสื่อ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูเชียทเมยมีเดียหรือว่า Cambodian News ได้มีการลงข่าวคำพูดของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชา โดยเว็บไซต์ Cambodian News ได้พาดหัวไว้ว่า นายกรัฐมนตรีแสวงหาการประนีประนอมชื่อมรดกทางวัฒนธรรม โดยทาง Cambodian News ได้รายงานไว้ว่าดังนี้นะครับ รายงานจากกรุงพนมเปญ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเสนอให้กัมพูชา ไทย ลาว และเมียนมาร่วมกันยื่นต่อยูเนสโกสำหรับศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิม และการเฉลิมฉลองปีใหม่ เนื่องจากมรดกทางวัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกันมาก รายงานข่าวยังได้รายงานต่อไปนะครับว่า การประนีประนอมในประเด็นที่มีความซับซ้อนเช่นนี้ จะสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อนบ้านได้ ในการปราศัยในวันวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่ 25 นายฮุนเซนได้กล่าวว่า เขาได้มีการหารือในประเด็นดังกล่าวกับฝ่ายลาวและไทย แต่ไม่ได้หารือกับผู้นำของเมียนมา ซึ่งรายงานข่าวก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่าทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้หารือกับใครในฝั่งไทยนะครับ รายงานข่าวยังได้แจ้งต่อไปอีกนะครับว่า ข้อเสนอนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กัมพูชาและไทยมีปัญหาในเรื่องของชื่อศิลปะป้องกันตัว โดยทางกัมพูชายืนกรานที่จะใช้คำว่าคุณคแมในซีเกม ในขณะที่ไทยเรียกกีฬานี้ว่ามวยไทย และลาวเรียกว่ามวยลาว ส่วนพม่าเรียกว่าแลดเวย ซึ่งจากกรณีดังกล่าวทำให้ทางไทยไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในการแข่งขันคุณคแมในกีฬาซีเกม โดยทางนายฮุนเซนยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า การยื่นคำร้องร่วมกันอาจจะทำได้เหมือนในกรณีของกีฬาชักเกยอร์ซึ่งทางกัมพูชา เกาหลีใต้ เวียดนามและฟิลิปปินส์ได้มีการยื่นร่วมกัน และกีฬาดังกล่าวได้รับการบรรจุในรายชื่อมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยยูเนสโกในปี 2015 นายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้มีการตั้งคำถามด้วยนะครับว่า เราจะประนีประนอมกันได้ไหมในการที่จะสามารถร่วมกันยื่นต่อยูเนสโกในรายการมรดกที่จับต้องไม่ได้นี้ นอกจากนี้นะครับนายฮุนเซนยังได้แนะนำว่ากีฬาสามารถเรียกตามชื่อที่จัดการแข่งขันได้ซึ่งก็เช่นเดียวกับงานปีใหม่ซึ่งก็น่าจะหมายถึงสงกรานต์นะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับงานปีใหม่ที่เฉลิมฉลองกันอย่างแพร่หลายใน4ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนขอให้กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมดำเนินการหารือกับประเทศอื่นๆต่อไป ซึ่งการพูดคุยอาจจะเกิดขึ้นผ่านประเทศต่างๆทั้งกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามและไทยในรูปแบบของ CLMV หรืออาจจะเป็นกลไกความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือว่า ACMECS ครับและนั่นก็เป็นรายงานจากฟากฝั่งของกัมพูชานะครับ เพื่อนๆครับแอดมินอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าถ้าเพื่อนๆมีบ้านอยู่หนึ่งหลังซึ่งบ้านหลังนั้นเพื่อนๆสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำมือของตัวเอง ต่อมาวันหนึ่งได้มีใครก็ไม่รู้มาบอกว่าบ้านหลังนั้นคุณขโมยพวกเขามา ที่ดินของบ้านหลังนั้นก็ขโมยมา อาหารที่อยู่ในบ้านหลังนั้นก็ขโมยมา บรรพบุรุษของเจ้าของบ้านหลังนั้นก็เป็นโจร ลูกหลานของคนในบ้านก็มีสันดานเป็นโจร เพื่อนๆจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับ แต่พอมาวันหนึ่งวิธีการนี้ไม่ได้ผล ก็เลยขอเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของบ้านร่วมแบบนี้มันจะใช่หรือเปล่าครับ ซึ่งเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ